สวัสดีครับ ผมกายนะครับ ศึกสิทธิ์โดยสวรรค์ครับ มาจากทีม AMIGO นะครับ AMIGO ของเราก็จะมีสมาชิกในทีมอีก สอง คนนะครับ ก็คือคุณเชอริดานะครับ แล้วก็คุณวิไลวันนะครับ AMIGO นะครับ เป็นนวัตกรรมนะที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อนักศึกษามหาวิทยาลัย ในการแก้ปัญหาต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าสังคมหรือว่าการเรียนนะครับ เนื่องจากทุกวันนี้โลกของเรานะครับ เปลี่ยนไปทุกๆวัน สื่อต่างๆ ข้อมูลมากมายเข้ามาในหัวเรา ถ้าเราไม่รู้จักการจัดการตัวเอง แล้วก็เสียสิ่งที่มีค่ามากสุดไปนั่นคือเวลานะครับ กลุ่มเป้าหมายของเรานะครับ เราเนี่ย target ไปที่นักศึกษานะครับ ที่เพิ่งเข้ามหาวิทยาลัยปีแรกนะครับ ที่เขาเนี่ยยังไม่มีประสบการณ์ในการเรียนมหาวิทยาลัยนะครับ ซึ่งจุดเด่น pain point ของผลิตภัณฑ์เรานะครับ ก็คือเราเนี่ยใช้ระบบ เอ ไอ นะครับในการเข้ามาทำงานของแอปพลิเคชัน ซึ่งจะทำให้การวิเคราะห์แล้วก็ประมวลผลเนี่ยมันง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็สะดวกต่อนักศึกษาทุกคนนะครับ ผลิตภัณฑ์ของทางเราครับที่ต่างจากคนอื่นเลยเนี่ยก็เพราะว่าเรามีระบบ เอ ไอ นะครับที่จะช่วยในการ support ของข้อมูลของทางแอปพลิเคชันของเรา เรามีคอร์สต่างๆ ให้เลือกเยอะกว่านะครับ แล้วก็เรามี community ที่สร้างขึ้นในแอปพลิเคชันด้วยครับ โอเคครับ นั้นเรามาถึง part สุดท้ายของเรานะครับ ช่องทางการติดต่อของเราเนี่ยเข้าที่ Facebook AMIGO เลยครับ ก็จะเป็นช่องทางที่ง่ายที่สุดในการติดต่อเรานะครับ ขอบคุณครับ